มุ้ยเฟยชื่อเรื่องมุ้ยเฟยใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นเรื่องที่เล่าเกี่ยวกับอะไร
เป็นเรื่องที่เล่าเกี่ยวกับชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เขา ปกติเขาอาศัยอยู่บนดอยดอยหนึ่งที่ ไม่ได้เป็นที่รู้จักนะครับแล้วเขามีหน้าที่ต้องเป็น ม้าขี่ก็คล้ายๆคนทรง
ค่ะ
ของหมู่บ้านเพื่อรับบาปเคราะห์แทนชาวบ้านที่เจ็บป่วยทรมาน แล้ววันหนึ่งมีเหตุให้เขาต้องลงมาในเมืองเพื่อมาพบเจอชีวิตจริง
ค่ะ
ของคนจริงๆที่กระทำกับเขามากมายอะไรเงี้ยครับ
ผมบอกว่าเป็นย้อนไป30 ปีที่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับคือเราดีไซน์เรื่องนี้ให้เกิดขึ้นในยุคประมาณยุค 90 นะครับมันคือด้วย Art Direction ด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีอะไรเงี้ยเราเลยตีกรอบมันให้เกิดขึ้นในยุคนั้นเพราะว่า ผมรู้สึกโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ายุค 90 เป็นยุคที่คนเท่เยอะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอะไรเงี้ยมันแล้วมันมีเสน่ห์ของมันมีเสน่ห์ของมันมันมีแบบ device อะไรบางอย่างที่เราชอบเราเป็นเด็กยุค 90 เราก็จะชอบอะไรเงี้ยฮะ
แสดงว่าก็มีความสะพรึงมีอะไรในนั้นใช่ไหมคะในเรื่อง
มีทุกอย่างครับ
มีความสยองขวัญ
ทุกอย่างเรื่องนี้มีทุกอย่างจริงๆสตาร์ที่ดราม่ามีแอคชั่น มี thriller มี horror มี ทุกอย่าง ทุกอย่างครบมาก
location ส่วนใหญ่อยู่ที่ไหนอะคะ พอเรื่องราวแบบประมาณเนี้ย
มันก็จะมีพวกป่าพวกบนดอยบ้างแล้วก็มีในเมือง คือทีมงานก็ทำการบ้านค่อนข้างหนักเพราะว่า เดี๋ยวนี้เราพอเวลาเราทำหนังพีเรียดอะครับมันก็จะข้อจำกัดด้าน location option มันก็จะน้อยลง แล้วเราก็ต้องควบคุมอะไรหลายอย่างมากแบบห้ามเห็นป้ายห้ามเห็นรถห้ามเห็นอะไรที่มันผิดยุคอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันท่ายากนิดนึงแต่ว่าผมว่ามันคุ้มที่จะเสี่ยงที่จะทำมันแบบนี้
แสดงว่าความถ่ายนี่คือก็โหดเลยใช่ไหมคะ
ถามแพท
เพราะถ่ายในป่าถ่ายอะไรนักแสดงดูซิเป็นไงบ้างคะโหดไหม
ต้องถามแพท
เหนื่อยดีค่ะเหนื่อยดีค่ะกำลังแบบเพลินๆ
เหนื่อยดี เพลิน
เพลินๆอะไรเพลิน
เอาถึงชอบอะไรแบบนั้นชอบความยากลำบาก
หนูไม่รู้หนูพูดไปก่อน
เรา เอาผู้ character เราหน่อยเป็นไงบ้างในเรื่อง
มุ้ยเฟยรับบทมุ้ยเฟยค่ะก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นผู้ถูกเลิกตอนเด็กๆอะไรเงี้ยให้แบบเป็นร่างทรงม้าขี่ตอนเด็กแล้วก็อย่างที่พี่เพชรเล่าเลยก็คือหนีลงมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอเรื่องราวมากมายแล้วก็สุดท้ายก็ หนูเล่าได้ใช่ไหม
ตามกลับไปล้างแค้นอ่ะ
กลับไปล้างแค้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ในรูปแบบไหนก็ว่ากันไป
ใช่
ความเป็นร่างทรงในเวอร์ชันเรามันยังไง
ฮะ ยังไงนะคะ
ไอ้บทที่เราเล่นนะ character ที่เราเล่นนะเราแบบยังไงบ้างเราพุ่งกับ brief แล้วเราตีโจทย์เขาเรียกอะไรตีโจทย์ตี
คือว่าด้วยโครงสร้างของตัวละครบทอะไรเงี้ยมันถูกตีกรอบมาตั้งแต่เด็กไม่ได้เจออะไรเลยแล้วก็ทำให้มีความแบบจริต
ความ
innocence ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ เพราะว่าไม่ได้รับรู้อะไรเลยอยู่แต่คนนั้นถูกแบบสั่ง ให้ทำทุกอย่างถูกขีดเส้นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ยากไหมพอแบบทุกอย่างมันเหมือนแบบถูกตีกรอบ
หนูว่าเหนื่อยมากกว่า
แสดงว่าการตีความหรือการแสดงไม่มีปัญหาเลย
ณตอนนี้แพทยังไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าทีมค่อนข้างดีมากๆแล้วก็ partner ทุกคนแบบโอเคมากๆ support กันดีอะไรเงี้ย
ตอนนี้ถ่ายไปเยอะ
นิดประมาณนึงค่ะ
ประมาณ 20%
ค่ะ
แต่ทันดูปีหน้าแน่นอนใช่ไหมคะ
ก็เร่งอยู่ครับ หูตูบอยู่ตอนนี้ก็หูตูบอยู่
มีใครอยากเสริมตรงไหนบ้างไหมเรื่อง character ในเรื่องเป็นยังไงครับ
ครับก็
character ในเรื่องเป็นยังไง
ครับผมก็รับบทเป็นภูมินะครับ ก็จะเห็นใน teaser เพิ่งปล่อยไปเมื่อกี้ก็เอาง่ายๆรับบทเป็นนักท่องเที่ยวแล้วกัน ที่เผลอหลงทางเข้าไปในดอยที่เขา เกิดอะไรขึ้นหมู่บ้านนี้
หมู่บ้านนี้
ซึ่งจะเกิดอะไรเหตุการณ์อะไรไม่อยากเล่าเยอะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอดูในซีรีส์จริงๆดีกว่า
ทุกอย่างมัน คือเราจริงๆเราอยากพูดเยอะกว่านี้เราอยาก
จริงอยาก
ตัดให้เห็นภาพเยอะกว่านี้แต่มันจะเป็นการ
ต้อง
spoil แล้วมันจะเนี่ยเสียอรรถรสนิดนึงก็เลยพูดกว้างๆไปก่อน
แต่ว่าผมว่ามันแน่นอนขนาดผมแบบถอดตัวเป็นแบบเหมือนคนอ่าน
ค่ะ
ผมอ่านเรื่องนี้โอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมมันถึงแบบ มันครบทุกรสอย่างที่พี่เพชรบอกมาจริงๆใช่หนักหนักหน่วงมากแล้วพี่แพทอะหนักแน่นอน
หนักหน่วงนะหนักหน่วง
ค่ะ
หนักแน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวปุ๊บมุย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 เฟยมุยเฟย
ใช่ใช่ใช่
บางทีแบบหนูเห็น breakdown มาแต่ละวันหนูก็แบบ แอบงอแงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ว่างอไหม
ใช่ เฮ้ย
อ่ะพี่หน่อง
ไปยังไง
พี่น้อง
พี่หน่อง
น้องครับ character ในเรื่องเป็น
ครับผม
เชิญครับ
ยังไงครับ
ก็ เรียกว่าเป็นตัวที่ทำให้มุ้ยเฟยต้องไปเจอ เรื่องราว มากมายนะครับซึ่งตอนที่ผมอ่านบทเนี่ย
อืม
มันมีหลายตอนมากที่ ตอนจบตอนเนี่ย ผมคิดในใจว่าเฮ้ยอย่านะพอเปิดไปอีกหน้าหนึ่ง แล้วแม่งคือเป็นแบบไอ้นี่โดนอีกแล้วคือมันโดนเข้าไปเรื่อยอ่ะ
อืม
โดนหนักเกินกว่าที่ผมคิดเอาไว้ ทีแรก
อืม
แล้วมันหนักมันไม่ใช่หนักแค่เท่าเดียวนะมันหนักหนักขึ้นไปเรื่อยหนักขึ้นไปเรื่อย จนคิดว่า มันไม่น่าจะมีคนที่มาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ได้
แสดงว่าเรื่องมีอะไรให้ลุ้นตลอด
ใช่โดยที่มันเป็นตัวผมเองที่ไปพาเขามาเจอเรื่องพวกนี้ด้วย
อืม
เป็นแบบช่วยอย่างมีรสนิยมใช่ไหมคะ
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วผมเป็นคนดีในเรื่องนี้แต่ว่าด้
อ๋อ ออกตัวก่อนแล้ว
วยกรอบที่มันทำให้ผมต้องเป็นอย่างนี้
อ่า ก็ได้
อย่าเพิ่งออกตัวเยอะ
เออ
ใช่
ก็ได้ก็ได้
พูดออกนี่ไง
ดีก็ได้
อ่ะก็ได้อ่ะ
<laughs> ดีก็ได้
ออกตัวป้องกันตัวไว้ก่อนหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
บางทีเราไม่ดีบ้างก็ได้
เอาแต่เราดีนี่เรื่องนี้เราไม่เคยดีเท่านี้มาก่อน
เอาเราดียังไง
อ่าพี่เพเป็น
หรือเปล่า
เอ้ย
ตำรวจดี
เราบอกได้แค่นี้เราเป็นคนดี
อ่า
นั่นแหละ
spoil นิดนึง character เอาทีละคนก็ได้ค่ะในเรื่อง
มอสหน่อยมอสหน่อย
จริงๆแล้วเป็นตำรวจครับ
พี่ผัด
อืม
ถ้าเป็นตำรวจแล้วก็คอยตามสืบคดีมุ่ยเฟยแค่นั้นเองบอกได้แค่นี้ครับ
บอกได้แค่นี้
แสดงว่าก็ต้องบูต้องอะไรบ้างสิก็เป็นตำรวจ
ก็มีบูจริงๆก็จะมีเรื่องปมของตัวละครแดนไทยอยู่ ก็ ไปรอดู
อืม
เพราะว่าจริงๆมันทุกตัวละครมันก็จะมีปมแต่ละตัวครับซึ่งตัวละครมีมิติทุกตัวใกล้ๆกันครับ
อืม
มีความหมายทุกตัว ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ตัวนี้ก็มีความหมาย
ในเรื่อง
นี่
ในเรื่อง character เป็นไงบ้าง
รับบทเป็นไตเติ้ลครับ เป็นหนูน้อยนักสร้าง
เฮ้ยหนูนักสร้าง
สร้างบาดแผลไว้เต็มเลย
อ๋อ
อ่า
อ๋อสร้างบาดแผลไปเต็ม
เออ
อันนี้ spoil ได้แค่นี้
ก็ถ้า spoil เยอะกว่านี้ก็จะ เหมือนกับเดาได้เลยว่าเป็นยังไง
ใช่เรา
เพราะว่าผมเป็นตัวสร้างจริง
มันต้องรอดูเนาะ
ตัวสร้างเรื่อง
ๆใช่
สร้างเหมือนกัน ผมตัวก่อฮะ สองตัวก่ออยู่ตรงนี้ตัวเสริม
นี่พี่เฟรมตัวช่วยมีตัวช่วย
คือ
นี่แล้วนี่ตัวช่วย
มีตัวช่วยมีตัวช่วย
มีพี่เฟรชพี่เฟรช
นี่ถือว่าใบแบบไม่ spoil แล้วกันนะ
แม่
ครับ
ใช่ในเรื่องเป็นไงบ้างคะ
อ่ะ
พี่เฟรชเชิญครับ
น้องๆบอกตัวแม่ในเรื่อง
อ๋อ
ตัวแม่
ตัวพี่พอค่ะ
ตัวพี่
ถ้าตัวแม่ต้องให้มุ้ยเฟยเขาค่ะเขาหนักสุดอันนี้ก็ลองมาจากมุ้ยค่ะ <laughs> ไปตามมุ้ยทุกที่ค่ะ
จริง
ก็ลุยๆค่ะก็เป็นพี่สาวที่ มีอาชีพค้าขาย
อืม
ขายที่นาผืนน้อย
นี่
แค่นี้แล้วกันแค่นี้แล้วกัน
ร่วมงานกับน้องเป็นยังไงบ้างคะพี่เจร่วมงานกับน้องๆเป็นยังไงคะซนกันไหมดูแล้ว
อะไรนะคะ โอ้ยสนุกค่ะพวกนี้เขาเก่งมากเลยอ่ะเด็กๆอ่ะเราก็
อืม
ให้เขาไปหนักๆปุ๊บพอเขาบู๊ไปบู๊มาคือเราก็แกล้งสลบเป็นลมไปอะไรอย่างเงี้ย แนวนั้นตามวัยนะคะตามวัย <laughs> สนุกค่ะสนุกเด็กๆเก่งมากทุกคนเลย นี่รุ่นนี้เลยอ่ะนี่
นี่รุ่นนี้เลยพี่ต๊อบ
บู๊เก่งมาก
พี่ต๊อบ
พี่ต๊อบเอาหน่อยครับเอา
พี่ต๊อบก็
อาจารย์
หน่อย
รุนแรงครับ
อันนี้ของแรงของแรง
ในเรื่องมัน
นิดนึงอาจารย์
เป็นเจ้าของดอยครับ
ฟังดูเหมือนเป็นเศรษฐี
นี่ไง
ที่ใหญ่เลย
ยิ่งใหญ่
เศรษฐีแห่งดอย
เป็นเจ้าของเป็นเจ้าของจิตวิญญาณครับ
ไม่มี spoil อะไรทั้งนั้นเลย
ก็ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวดูกันนิดก็มุ้ยเฟยเลยครับ
<laughs>
เป็นเจ้าของดอยเป็นเจ้าของจิตวิญญาณเนาะอยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธา
อืม
เท่านั้นพอครับ
ไว้ไม่ดีพอต้องดูดีต้องรอดู
จ้าขอบคุณครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันคันปากมากเลยเนาะพี่
เนอะเนอะเนอะ
ได้แค่นี้แหละ
คือ
แค่นี้แหละ
เยอะแล้วนะเยอะแล้วนะ
มันบอกได้คำเดียวก็แบบรับประกันความเดือด
คือเอาจริงๆนักแสดงทุกคนต่างก็มี character ของตัวเองที่ชัดเจนมากแต่ว่าเราบอกได้แค่นี้จริงๆครับเราไม่อยาก
ค่ะ
spoil ไปมากกว่านี้เพราะ มันมีผลผูกพันกันหมด ทุกคนทุกตัวละครครับ
ฝากค่ะปีหน้าจะได้ดูเลย
ก็
ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไง feel ไหนอารมณ์ไหนจะได้เจอ
ผมว่าลองเปิดใจกับซีรีส์ไทยเนาะคืออันนี้เราทำเป็น original นะครับเราไม่ได้รีเมคเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าคนไทยอ่ะสามารถทำซีรีส์ดีๆได้ขาดแค่การ Support จากคนดูนะครับ ก็ช่วยๆกันอุดหนุนซีรีส์ไทยหนังไทยทุกอย่างที่คนไทยทำคนไทยผลิตนะครับ แล้ว วงการมันจะได้แบบ run ไปยาวๆ แล้วจะได้มีคอนเทนต์ดีๆ แบบ ที่เราภูมิใจในฐานะเป็นของคนไทยแล้วฝรั่งมันจะเอาของเราไปรีเมคบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ย คนลุกคนลุก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ